จะละลายก่อนไหมเนาะเห็นเขากิน ทำคอนเทนต์ไอติม กินแต่ไอติมเนี่ยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น มามา อาทิตย์หน้าต้องมา ไปรับ อาทิตย์นี้ไปนอนกับเขาไง แต่อาทิตย์หน้าก็คือไม่ไป กินแล้วก็กิน ไอติมนะคะ น้อยหน่าไอติมนี่ไงน้องโบน้อยหน่าไอติม แบบนี้ไง หาหมองว่างมาได้ด้วยมัน ป่านั่นก็ว่าสิลดน้ำหนักได้แก้วไผ่แมนไผ่ทองอร่อยแซ่บมาก ไผ่สีทอง รสชาติก็ดีอยู่นะ แต่มันก็ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอยู่แต่ว่าสิแซ่บซ้ำสเว่นเส้นกับโบแมน แต่ก็แซ่บอยู่ค่ะ กินนะคะตอนนี้กิน พัฒนาทานอะไรหรือยังคะมามามา ทานด้วยกันนะคะ คือพัฒนา เอสมีเรื่องเล่า พี่ยูอ่ะ เขาไม่ชอบให้เอส ไปหาหมอแน่เลย เอสลงคลิปคุณหมอนะ ไม่มียอดเลยพัฒนาเอสลงไปเมื่อวานเนี้ย สี่ห้าคลิปนะ ไม่ถึงร้อย คือแบบว่าอะไรอ่ะ คือปกติเขาก็จะให้สี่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 ทุกวันใช่ไหม แต่เมื่อวานเนี้ย เอสเอาคุณหมอไปลง พัฒนา เขาไม่ชอบหรือเปล่า จะให้เรามานั่งกินให้ดูเนี่ยนะ โอ้ย หรือว่าเขาปรับตัวไม่ทันอยู่ๆไปลงคุณหมออะไรอย่างเงี้ย เขาเลยไม่ให้ สรุปว่าถ่ายมาเยอะแยะ คือลงไปแล้วมันไม่มีมันไม่มียอดวิวก็ไม่รู้จะลงไปทำไมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตลกมากเลย กินโชว์คำใหญ่อาปาก แล้วก็เฮียปากสิบ่น้องบัวบะ กินโชว์แล้วมีคนดูเราไหมอ่ะ เขาก็สิมาเบิ่งบ่อี ไอ้อีหยังก็ฮึอัน นั่งอันนี้เราเฮ็ดอีหยังก็สิว่าจั่งซี้ล่ะเนาะเนาะน้องโบ ก็บ่แม่นสายกินโชว์บันไดนะ กินไอติมคำใหญ่ๆบ่ กาแฟกินมาทันแล้วอยู่เด้ น้องโบ กินโชว์คำใหญ่ๆเลยติ ติน้องโบ กินคำใหญ่ๆโตๆอย่างงี้บ่ เนี่ยไม่ไม่อยากดูหน้าตัวเองแล้วมัน มันก็อ้วนนะเนาะ หน้ามันก็ใหญ่ กินยังไงล่ะคนยังสิ อืม คำละนิดแบบนี้เหรอ มันบ่ไหวหรอกเด้น้องโบเนี่ย สิมากินไอติมให้หมู่เบิ่งนะ อืม อืม <laughs> ย่ำกินก็บอกว่าได้นะน้องโบ เบิ่งเบิ่งบักเกียมันดีแล้ว <laughs> เบิ่งหน้าพี่ <laughs> กินติมอะไรแต่เช้าเนาะ อืม อร่อยมาก ไม่หวานก็สิว่าทำหน้ามันๆหน่อยแล้วสิวางสิแล้ว <laughs> พี่หวานบ่เกี่ยวหรอก ลงคลิป